วันนี้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนนะฮะจริงๆก็ติดตามตั้งแต่เริ่มประกวดแล้ว นะครับทุกคนก็พัฒนาเนาะ
ค่ะ
ใช่ก็ดีใจด้วยนะครับกับน้องๆที่เข้ารอบที่ได้ในวันนี้แล้วก็คนที่ไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับพัฒนาตัวเองนะครับ
เราเห็นเอกลักษณ์ความเป็นน้องในตัวน้องๆยังไงบ้างคะในการที่คัดเลือกเข้ามา14คนสุดท้าย
ค่ะ คือจริงๆทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างแต่ละคนอาจจะมีความสามารถหลายอย่างด้วยซ้ำค่ะเราก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนแล้วก็แต่ละคนก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่ว่าในเรื่องของแบบการแสดงหรือว่าหลายๆอย่างอะค่ะเชื่อว่าเข้ามาแล้วเราก็ยังแบบเรียนรู้ได้อีกเยอะค่ะยังสามารถแบบพัฒนาปรับได้อีกเยอะค่ะ
อืม
อย่างพี่ขวัญ
หนักใจเลยไหมครับวันนี้เห็นแต่ละคนมาโชว์ฝีมือกันแล้ว
ดีใจดีว่ะดีใจที่ได้เห็นน้องๆเขาตั้งใจนะแต่ละคนคือแบบเตรียมตัวมาแบบเราได้ทำเต็มที่อะฮะ ดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเราคิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมาวันนี้น้องๆอาจจะตื่นเต้นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่พอเข้าจริงอ่ะโอ้โหน้องๆเขามาปล่อยของกันวันนี้สนุกมากครับ
อย่างพี่ขวัญเองเป็นผู้จัดละครด้วยยังไงคะคัดเลือกน้องเกณฑ์การเลือกน้องแต่ละคนที่
ก็จริงๆอ่ะต้องบอกว่าดูหลายอย่างนะคะ ดูทั้งตัวจริง ดูทั้งในกล้อง ดูทั้งเสน่ห์ที่ออกมา คือบางคนน่ะพอเราดูในกล้องกับดูตัวจริง เราจะแบบอุ๊ยเขามีอะไรน่าสนใจมากขึ้น พอดูแสดงปุ๊บอุ๊ยเขามีเสน่ห์อ่ะมันต้องใช้ปัจจัยหลาย ๆ อย่างมากในการประกอบกันนะคะ แต่ว่าก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดวันนี้นะคะ
อีกสองท่านครับเป็นไงบ้าง
พี่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีใจเชิญครับ
ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกว่าดีมากที่เราจะได้เด็กๆมาทำงานด้วย แล้วก็เห็นความสามารถว่าขนาดวันแรกเขายังได้ขนาดนี้แปลว่าเราเอาไปทำงานลงกองเนี่ยมันจะไม่ต้องหนักใจมาก
อืม
ก็ดีใจที่ได้เด็กๆใหม่ๆ
อยากจะบอกอะไรน้องๆไหมคะได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วต้องยังไงบ้างคะหลังจากนี้
ครับ ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าถ้าเกิดมาเป็นนักแสดงแล้วสิ่งสำคัญนอกเหนือจากความสามารถอื่นก็คือวินัย นะครับถ้าเราก็ต้องรักษาวินัยระเบียบวินัยไว้ ปฏิบัติตามรุ่นพี่ๆนักแสดงนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ ของผู้จัดนะครับแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองครับในอาชีพนี้ครับผม
นักแสดงฝ่ายอีกครั้งหนึ่งก็ได้ฮะการที่จะเป็นดาวประดับวงการนี่ฮะเทคนิคเล็กๆฮะฝากถึงน้องๆเลย
เอาตัวเองก่อน <laughs> ครับผมครับ ก็ดีใจกับน้องทุกคนนะครับคือสิ่งที่สำคัญเนาะนอกจากเราจะหน้าตาดีหล่อสวยมีความตั้งใจในอาชีพนี้นะครับสิ่งที่สำคัญแบบที่พี่บอกนะครับคือเรื่องของวินัย นะครับเรื่องของความรักในงานการแสดง นะครับความตรงต่อเวลาสิ่งเหล่านี้จะทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อยู่ในวงการนี้แบบนานๆนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสู้ๆครับ